วิธีการถอด เปลี่ยนไฟหรี่นะครับเชฟโรเลตโซนิคนะครับ หนึ่งนะครับ ฝานี้มันจะครอบอยู่ตรง ไฟนะครับ ไฟต่ำนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับผมหมุนทวนเข็มออกปุ๊บ มันก็จะมีสาย ตรงนี้ครับ เห็นช่อง นี้ไหมครับที่ผมออกเป็นรูๆนะครับ เขี้ยวมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เขี้ยวมันเป็นอย่างนี้นะครับ มือดึงไม่ออกนะครับ ต้องใช้ไขควงนะครับปากแบนนะครับ งัดมันออกนะครับ งัดมันออก เผื่อใครครั้งแรกผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ผมก็ดูคู่มือเอา นี่นะครับ ออกมาครับ ทีนี้ก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะได้ไฟที่สวยๆนะครับผม ขอบคุณครับ ใครที่ยังไม่เคยทำเอาวิธีผมไปใช้นะครับ ได้ชัวร์แน่นอนนะครับ ไฟหรี่สวยๆนะครับ ไม่ต้องแกะนะครับเมื่อกี้แกะไปแล้ว แม่งพลาด ขอบคุณครับ